หมวดที่เว่าด้วยโทษของการไม่รู้และอานิสงของการรู้ปฏิจจสมุปบาทจิตสัตว์ยุ่งเป็นปมเพราะไม่เห็นแจ้งปฏิจจสมุปบาทพระอานนท์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าน่าอัศจรรย์พระเจ้าค่าไม่เคยมีแล้วพระเจ้าค่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ปฏิจจสมุปบาทนี้ เขาร่ำลือกันว่าเป็นธรรมลึกด้วยดูท่าทางราวกับว่าเป็นธรรมลึกด้วยแต่ปรากฏแก่ข่าพระองค์เหมือนกับเป็นธรรมตื้นๆดูก่อน,นอานนอยากกล่าวอย่างนั้นดูก่อน,นอานนอยากกล่าวอย่างนั้นก็ปฏิจจสมุปบาทนี้ลึกซึ้งด้วยมีลักษณะเป็นธรรมลึกซึ้งด้วยดูก่อน,นอานน์เพราะไม่รู้เพราะไม่รู้ตามลำดับ เพราะไม่แทงตลอดซึ่งทรรคือปฏิจจสมุปบาทนี้จิตของหมูสัตว์นี้จึงเป็นเหมือนกลุ่มได้ยุ่งยุ่งเหยงิงเหมือนความยุ่งของกลุ่มได้ที่แน่นหนาไปด้วยปมพันกันยุ่งเหมือนเชิงหญ้ามุนชะและหญ้าปับพชะอย่างนี้ย่อมไม่ล่วงพ้นซึ่งสงสารที่เป็นอบายทุคติวินิบาตไปได้ดูก่อนอานน์เมื่อพิกุเป็นผู้มีปกติ เห็นโดยความเป็นอัศทะในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งอุปทานอยู่ตัณหาย่อมเจริญอย่างทั่วถึงเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทานเพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนต ปุปปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดูก่อนอานอน์เปรียบเหมือนต้นไม้ใหญ่มีรากดิ่งลงไปเบื้องล่างด้วยมีรากแผ่ไปรอบๆด้วยรากทั้งหลายเหล่านั้นล้วนแต่ดูดสิ่งโอชะขึ้นไปเบื้องบนดูก่อนอานอน์เมื่อเป็นอย่างนี้ ต้นไม้ใหญ่ซึ่งมีอาหารอย่างนั้นมีเครื่องหล่อเลี้ยงอย่างนั้นพึงตั้งอยู่ได้ตลอดการยาวนานข้อนี้ฉันใดดูก่อนอานอน์ข้อนี้ก็ฉันนั้นเมื่อพิขุเป็นผู้มีปกติเห็นโดยความเป็นอัศทะในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์อยู่การอย่างลงแห่งนามรูปย่อมมีเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายยตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองถูกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดูก่อนอานนท์เมื่อพิกุเป็นผู้มีปกติเห็นโดยความเป็นอาทินวะในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งอุปทา,านอยู่ตันหาย่อมดับเพราะมีความดับแห่งตันหาจึงมีความดับแห่งอุปทา,าน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชารามรณนะโสกะปริเทวะทุกข,ขโทมนัสอุป,ปายาสะทั้งหลายจึงดับสิน้นความดับลงแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดูก่อนอานน์เปรียบเหมือนต้นไม้ใหญ่มีอยู่ ลำดับนั้นบุรุษพึ่งถือเอาจอบและตรกก้ามาแล้วบุรุษนั้นพึงตัดต้นไม้นั้นที่โคนครั้นตัดที่โคนแล้วพึงขุดสาะครั้นขุดสาะแล้วพึงรื้อขึ้นที่รากทั้งหลายแม้ที่สุดเพียงเท่าก้านแฝกบุรุษนั้นตัดต้นไม้นั้นเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ครั้นตัดเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่แล้วพึงผ่า ครั้นผ่าแล้วพึงกระทำให้เป็นซิกซี่ครั้นกระทำให้เป็นซิกซี่แล้วพึงผึ่งให้แห้งในลมและแดดครั้นผึ่งให้แห้งในลมและแดดแล้วย่อมเผาด้วยไฟครั้นเผาด้วยไฟแล้วพึงกระทำให้เป็นขี้เท่าครั้นกระทำให้เป็นขี้เท่าแล้วย่อมโปรยไปตามลมอันพัดจัดหรือว่าพึงให้ลอยไปในกระแสน้ำอันเชี่ยวดูก่อนอานนท์ ด้วยการกระทำอย่างนี้แลต้นไม้ใหญ่นั้นก็จะพึงเป็นต้นไม้มีรากอันขาดแล้วเหมือนต้นตาลที่ถูกทําลายแล้วที่คั้วแห่งยอดถึงแล้วซึ่งความไม่มีไม่เป็นมีความไม่งอกอีกต่อไปเป็นธรรมดาข้อนี้ฉันใดดูก่อนอานอน์ข้อนี้ก็ฉันนั้นเมื่อพิกุเป็นผู้มีปกติเห็นโดยความเป็นอาทีนวะในธรรมทั้งหลาย อันเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์อยู่การอย่างลงแห่งนามรูปย่อมไม่มีเพราะความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะเพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งภัสสะเพราะมีความดับแห่งพัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะนะโสกะปริเทวะทุกขโทมนนตอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิน้นความดับลงแห่งกองทุกขทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้แล